สวัสดีค่ะ ซอฟปอมมาแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่กับเกม Let's Explore the World นะคะ ก็คือแล้วมาสำรวจโลกกันเถอะ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ซึ่งเรามาดูเลยละกันเนาะก็ไปสำรวจโลกกันนะคะ ก็จะมี Single Player กับ Challenge Mode Single Player ละกัน เกมมันก็จะมีอยู่ว่าเกมเนี่ย <coughs> เขาจะใช้ความเป็น Google Earth ที่ Street View อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมาทิ้งเราส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนของโลก และหน้าที่เราก็คือ ให้เราลองเดาว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนของโลก งงไหมคะ ก็คือเนี่ยซอฟโดนทิ้งมาแล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ มองดูท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย แล้วยังไงต่อ หน้าตาเหมือนประเทศไทยนะซอฟว่าว่าไหมซอฟเดาว่าอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยอยู่โซนไหนของตรงนี้ จิ้มเลยค่ะ พร้อมหรือยัง แล้วเราก็กด make a guess นะคะ เขาก็จะดูว่า โอ้โห ไม่ใช่ มันคือสหรัฐอเมริกาเหรอคะ แต่หน้าตาเสาไฟฟ้าเหมือนเหมือนประเทศไทยมากเลยนะ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะสุ่มสถานที่ให้เราเรื่อยๆ และให้เราลอง guess นะคะ ลองเดาว่าเราอยู่ส่วนไหนของโลก ซึ่งตอนนี้เนี่ย ซอฟได้ศูนย์คะแนนค่ะ คงจะไกลไปหน่อย เพราะซอฟเดาพลาดไปแค่ หมื่นห้ากิโลเมตร <laughs> ไม่ไกล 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 ไม่ไกลเท่าไหร่เลย แค่หมื่นห้ากิโลเมตร เอาใหม่ เฮ้ย บ้านเมืองดูสวยจัง อารมณ์ชนบทเหมือนกันใช่ไหม เป็นชุมชนข้างนอก อุ้ยมีต้นอะไร มีต้นกล้วยไหม ไม่ใช่ ต้นใบตงใบเตย เฮ้ย นั่นมีใครนั่งอยู่หรือเปล่า ซูมค่ะ หุย มันซูมได้เยอะนะเนี่ย Hello Hello what is this มันคืออะไรอะ ท่อน้ำเหรอ เฮ้ย นี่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 เราเจออะไร บ้านเลขที่ ประเทศอะไรล่ะเนี่ย เราลองเดินไปเรื่อยๆไหม เผื่อเราจะเจอ something โอ้ย มันเดินได้นี่นาเนาะ อาจจะช้าเล็กน้อย เฮ้ย นี่นี่นี่มีบ้าน มีบ้าน มีป้ายด้วย มีรถ มีป้าย มีป้าย มีป้ายค่ะ อ่านสิ ภาษาอะไร เฮ้ย Kelly's Nursery Indoor Outdoor Plants มันอ่านได้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าโซนอเมริกา แต่รัฐอะไรเนี่ยสิ ดูจากสภาพโซนแล้วเนี่ยไม่อยู่ติดทะเล ต้องเป็นโซนภูเขานะ เฮ้ย ดูเริ่มใช้ความรู้ของซอฟที่มีอยู่ ไม่รู้ถูกไหม เคนตักกี้ ขายไก่ชัวร์ๆ ไม่เกี่ยว เคนตักกี้ เค เอฟ ซี หนูเดาตรงนี้ค่ะ Make a guess ฮะ ไม่ใช่เหรอ อยู่ออสเตรเลียเหรอ เฮ้ย ไม่รู้เลยอะได้ศูนย์คะแนนอีกแล้วอะเอาใหม่หุยเมื่อกี้นี้ซอฟว่าซอฟใช้ความรู้สุดๆแล้วนะคะ เอาใหม่นะคะท่านผู้ชม นี่เราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โซนโซนอย่างนี้มันต้อง มันต้องโซนโซนแบบแคนโบเดียอะไรอย่างนี้ไหมมีปราสาทหงส์ปราสาทหินแบบนี้ เดี๋ยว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 เราไปถามป้าร้านขายของชำแต่แถวนี้ก่อนดีกว่าไหมคะ เฮ้ยลองดูทะเบียนรถไง เฮ้ยมีคนยืนอยู่ สวัสดีค่ะลุง ดูจากลักษณะหน่วยก้านของชายหนุ่มคนนี้เนี่ย เป็นเอเชียค่ะ รถยนต์ที่ใช้ เอ้า อาจจะใช่เอเชียนะ แต่ดูป้ายนี้ดิ ป้ายมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้อะ อ่านออกไหม เอือ อ่านไม่ออก ภาษาอะไรอะ เอาเร็ว เอาเร็ว แต่ว่าต้องเป็นโซนเอเชียนะ เอเชียใช่ไหม สุ่มเลยไหม งั้นสุ่ม ว่า เขาน่าจะอยู่ ประเทศ เราไม่แน่ใจอะอย่างนั้นเราเอาเป็นฟิลิปปินส์ไหมไม่น่าใช่เนาะงั้นอันนี้ละกันใกล้ๆปาปัวนิวกินีนะคะ ชื่อก็แบบดูดังๆใช่ไหม เอาเอาเกาะแล้วกันเป็นเกาะนิวกินี Make a guess ค่ะ ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่เหรอ นี่อยู่ไหน ฮะ นี่คือส่วนไหนของโลก ชายหนุ่มคนนั้นไม่ใช่เอเชียเหรอ หรือเขาจะเป็นเอเชียในเมืองยุโรป สรุปมันอยู่ยุโรปเหรอ ได้ศูนย์คะแนนอีกแล้ว ขอรอบสุดท้ายได้แน่นอนค่ะอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวคราวนี้เรามาอยู่ในบ้านน่ะ หนูจะไปรู้ไหมว่านี่คือบ้านใคร นี่เราอยู่ที่ไหน นี่เราอยู่ที่ไหนอะนี่เราอยู่ข้างในบ้านเลยนะ สถานที่เลี้ยงเด็กหรือเปล่าเป็นเนอร์เซอรี่ นี่เราอยู่บ้านใคร แล้วให้บอกว่าบ้านเขาอยู่ไหนเหรอ อุ้ย จะไม่มีอะไรแบบเป็นผีตุ้งแช่ใช่ไหม เพราะว่าเป็นสถานที่รับเลี้ยง เด็กแน่เลย แล้วอยู่ตรงไหนอะโซนภูมิประเทศแบบนี้ต้องมีอากาศหนาวๆไหมอารมณ์แบบฝรั่งฝรั่งเนาะ เนี่ยรถเข็นเด็กเล็กเต็มเลยอะอุ้ย มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมด้วย เดี๋ยวนะแล้วเราอยู่ไหนอะ เราอยู่ไหนอะเราเราทำการสำรวจใช่ไหมแล้วนี่คือสถานที่ที่ได้ Where am I คือที่ไหนอะคะ อืม ลองเดาเลยแล้วกันโนน่าจะเป็นแคนาดา ไม่ เป็นฝั่งยุโรปค่ะ ยุโรป โปแลนด์ โปแลนด์ค่ะ make a guess เฮ้ย จริงดิ เฮ้ยซอฟเดาใกล้มาก ห่างกันแค่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร จริงๆเขาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเขาอยู่เยอรมนี เฮ้ย เก่งจังเลยอะเรา ก็สรุปตานี้ซอฟได้คะแนนไปทั้งหมด หกพันสามร้อยหกสิบเก้า คะแนน เย้ ถ้าใครอยากจะลองเล่นแบบนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวซอฟจะแปะลิงก์นะคะ ไว้ที่ description ใต้คลิปเลยสำหรับใครนะคะที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับเกมนี้ซอฟสนุกมากๆเลยที่ได้เปิดโลกไปกับทุกคนนะคะ เฮ้เอาละค่ะสำหรับเกมนี้ซอฟขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เกมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย